สวัสดีครับเพื่อนๆช่องมอร์แกนแดนลำดวนหรือมอร์แกน แชนแนลนะครับ วันนี้พาทุกคนมา ทำบัตรประชาชนนะครับ ที่ห้างเอกมัยแห่งนี้ครับ ห้างเกตเวย์นะครับ ที่ บี ที เอส เอกมัยห้างเกตเวย์นะครับ ห้างสรรพสินค้าก็มีบริการ สำนักงานเขตมาตั้งตรงนี้ครับ มาเอ็กเพรสนะครับ มาทำบัตรประชาชนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำบัตรประชาชนนะครับ จะมารีวิวว่าอยู่ชั้นไหนให้เพื่อได้รับชมครับที่เท่าที่ทราบมาก็คือว่าที่กรุงเทพมหานครมีสี่จุดนะครับ ให้บริการ ประชาชนครับทำบัตรประชาชนเพื่อความสะดวกในโรคระบาดช่วงโรคระบาดโควิดแห่งนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปที่สำนักงานเขตใหญ่ๆครับ คนเยอะมากมายครับ ถ้าเราไปบางทีเราอาจจะจองคิวครับ คนเยอะเราต้องจองคิวมันก็ไม่สะดวกกับเราครับ ตอนนี้ก็มีบริการแบบนี้เราก็สะดวกในการมาทำบัตรประชาชนนะครับ บัตรหมดอายุต่ออายุทำบัตรใหม่คัดสำเนาต่างๆ งานทะเบียนราษฎร์ต่างๆนะครับ อยู่ที่ห้างเอกมัยครับ ที่รู้ก็คือมีที่อื่นหนึ่งแล้วก็อุดมสุขนะครับ ที่อุดมสุขแล้วก็ เนี่ยนะครับ เอกมัย เอกมัยแล้วก็ เอ็ม บี เค นะครับ อีกที่หนึ่งก็จำไม่ได้อะ ที่อ่านดูคร่าวๆผมก็อยู่ใกล้ๆบ้านอย่างนี้ผมก็เลยมาใช้บริการทำบัตรประชาชน แค่สิบนาทีเองนะครับ <laughs> สิบนาทีก็ได้แล้วครับ บัตรประชาชนไม่ต้องเดินทางไปทำต่างจังหวัดให้เสียเวลานะครับ ห้างเอกมัยแห่งนี้นะครับ บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ผมก็มารีวิว ให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับ บรรยากาศข้างนอกนะครับ ก่อนที่จะไปทำบัตร ประชาชนนะครับ ห้างเอกมัยเกตเวย์นะครับ อยู่ใกล้วัดธาตุทองตรงข้ามวัดธาตุทองแล้วก็ บี ที เอส เอกมัยนะครับ ไปกันเลยครับ ครับใครที่เดินทางจะมาทำบัตรประชาชนก็ถ้าเดินทางมาด้วย บี ที เอส ก็ ลงสถานี บี ที เอส ตรงนี้แล้วก็มี เดินเข้ามาเลยนะครับ ตรงเนี้ย เดินเข้ามาในห้างเลยครับ เดินเข้ามา ห้างเอกมัยในห้างเกตเวย์ตรงนี้ครับ ก็จะเดินเข้าไปครับ ถึงห้างแล้วก็บันไดเลื่อนเลยนะครับ ตรงที่ทำบัตรประชาชนก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงชั้นสามนะครับ ตรงที่มี ธนาคารนะครับ สังเกตง่ายๆครับ ตรงที่ชั้นมี ธนาคารนะครับ เราก็มาขึ้นไปข้างบนชั้นนี้เลยครับ อยู่ชั้นสาม เดี๋ยวไปกันต่อครับ เจอแล้วนะครับเปิดให้บริการแล้วจุด บริการด่วน มหานครนะครับกรุงเทพเอ็กเพรสเซอร์วิสนะครับ คัดสำเนาทะเบียนบ้านงานรับคำร้อง นี่ทำบัตรประชาชน อยู่ชั้นสามนะครับห้างเกตเวย์นะครับ นี่เลยครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ ชั้นสามของห้างเกตเวย์ครับเอกมัยครับ ผมเพิ่งมาใช้บริการเสร็จแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ รับรู้กันครับว่า ศูนย์เอ็กเพรสบริการทำบัตรประชาชนงานทะเบียนบ้านอยู่ตรงนี้ครับรวดเร็วครับไม่ต้องไปที่สำนักงานเขตใหญ่ครับ เพราะที่นั่นคนเยอะครับอาจจะได้คิวรอคิวช้าหน่อยครับ ชั้นนี้สังเกตง่ายๆครับชั้นสามมันจะมี ธนาคารต่างๆครับอยู่ชั้นนี้นะครับไทยพาณิชย์ ยู เอ อี ออมสินก็อะไรเนี่ย กสิกรหรือเปล่า ตอนนี้ผมใช้บริการเสร็จแล้วผมก็ลงมารีวิว ห้างเอกมัยเกตเวย์นะครับห้างเกตเวย์เอกมัย มาให้ทุกคนได้ชมกันครับ ของขายเยอะแยะครับเสื้อผ้า เหมือนห้างทั่วไปครับ ย่านเอกมัยครับ ชั้นนี้ก็ โฮมโปรนะครับ โฮมโปร เสื้อผ้าแฟชั่นมีเยอะแยะ โฮมโปรก็มีในนี้นะครับในห้างเกตเวย์ ใครจะมาซื้อ ของใช้ใน บ้านในครัวก็มาซื้อได้ตรงนี้ครับผมเคยมาซื้อแล้ว ใช้บริการ ที่นี่ เรื่อยๆครับ อยู่ใกล้บ้านครับ มีทุกอย่างครับมียิมมี ยิมมวยไทยด้วยนะครับ มียิมมีมวยไทยมีแฟชั่น ที่เขาเอา เออมันเหมือนคล้ายๆที่พัทยานะ เนี่ย ที่ห้างพัทยาเออห้างอ่าลืมแล้ว ห้างอะไรวะลืมแล้ว โรเยลการ์เด้นเคยมีอย่างนี้นะครับเอาเลยของถูกครับ นี่ครับเสื้อผ้า ราคาหลักร้อยขึ้นครับ มีเยอะแยะครับเอาเลทเนี่ย เอกมัยชั้นสอง มาช็อปได้ครับเคย ร้อยกว่าบาท ร้อยเดียวก็น่าจะมีนะผมเคยซื้อที่พัทยา นี่ต้องเดินดูหน่อยครับ เสื้อผ้า เสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยร้อยกว่าบาท น่าสนนะครับ เดี๋ยววันหลังก็มาช็อป ซื้อฝาก ชั้นล่างก็แฟชั่นเสื้อผ้าครับขายเยอะแยะ ห้างเกตเวย์ตรงนี้ เอกมัย สะดวกสบายนั่ง บี ที เอส มาทำบัตรประชาชนตรงนี้ได้เลยครับ เครื่องนวดนะครับ หยอดเหรียญหรือเปล่า ด้านนอกห้างเอกมัย นี่ก็ มันพูดราคือเก่า นี่ก็วัดธาตุทองครับ บี ที เอส เอกมัยวัดธาตุทอง บันไดเลื่อนตรงนี้เขาปิดแล้วครับ มันก็ได้ลงได้ตรงนี้ เขาไม่ได้เปิดใช้บริการ อันนี้ก็คือไปทางพระโขนงนะครับตึกที่มองเห็นนะตรงสูง ก็พระโขนง บี ที เอส พระโขนง อันนี้ก็ห้างเกตเวย์ครับข้างหน้าสุขุมวิท นี่ร้านหนังสือครับมือสอง เล่มละร้อยเยอะแยะเลือกไปครับ ใครชอบสไตล์ไหนหนังสือมาหาดูได้ครับ เล่มละร้อยบาท ที่ห้างเกตเวย์เอกมัยแห่งนี้นะครับ เนี่ยแมกกาซีนต่างๆหนังสือ มีทุกภาษาเลยครับภาษาไทยภาษาอังกฤษ เล่มสามร้อยครับ ครับหลังจากทำบัตรประชาชนเสร็จแล้วก็มา นั่ง บี ที เอส กลับบ้านนะครับ อันนี้ก็มา พา ชมบรรยากาศข้างบนสถานีเอกมัยครับ ซอยเอกมัยวัดธาตุทอง ย่านความเจริญครับซอยทองหล่อ ชมบรรยากาศข้างบน ย่านนี้ครับ สวยงามเจริญหูเจริญตา ดูสิครับ เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งค้าขายกันครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคอนโดเกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับ ซอยเอกมัยเลยตรงนี้ ฝั่งนู้นก็ทองหล่อครับ ความเจริญ ขึ้น ทุกปีครับผุดขึ้นผุดขึ้น ทำเลดีครับ อ๋อโหตึกนั้นนะอยู่ที่บ้านมองเห็นเด่นชัด อยู่ตรงนี้นี่เองซอยเอกมัย เนี่ยครับความเจริญบ้านเรา ว้าว ว้าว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  มองทะลุไปถึงทองหล่อไปถึงพร้อมพงษ์นู่นนะครับอโศก เนี่ยก็ถนนเอกมัยครับตรงเนี้ย เด่นชัดเลยวัดธาตุทอง รถโดยสารฝั่งนู้นมาแล้ว ผมต่อฝั่งนี้ กำลังวิ่งเข้ามาครับ ใกล้ๆเอกมัยนี่ก็คอนโดหรูหรา นี่ก็บกสนะครับสายภาคตะวันออกนะครับธานีขนส่งสายภาคตะวันออก ชลบุรีระยองจันทร์ตราด รถไฟฟ้ามาแล้วครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวรอขึ้นรถไฟฟ้ากันครับ นี่เลยครับห้างเกตเวย์ครับ ตรงข้ามมาวัดธาตุทองครับลงสถานีเอกมัยเดินเข้าไป ก็ จะมี เอ็กเพรสศูนย์ให้บริการทำบัตรประชาชนอยู่ชั้นสามนะครับในห้างเกตเวย์แห่งนี้ครับ มาแล้ว บี ที เอส รถไฟฟ้า นานมากครับไม่ได้ขึ้น นานๆจะมาขึ้นทีครับไม่ได้ขึ้นบ่อยช่วงนี้ ครับว่าจะถ่ายบรรยากาศข้างบน บี ที เอส ให้ มาฝากให้ทุกคนได้ชมก็ ไม่สะดวกในการถ่ายครับเพราะรถไฟมันทึบนะครับพลาสติกฟิล์มทึบถ่ายแล้วมันก็ไม่ชัดนะครับ วันนี้ก็มาทำบัตรประชาชนใหม่ครับรีวิว สถานที่มาบอกสถานที่ครับใครที่จะมาทำก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ต Google ได้ว่ามีที่ไหนบ้างในที่นะครับ ที่ใครสะดวกตรงไหนก็ไปทำตรงนั้นได้เลยนะครับ ของผมหมดอายุไปตั้งห้าหกเดือนเขาไม่ปรับสักบาทนะครับทำฟรีเลยแป๊บเดียวเองสิบนาทีได้แล้วนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมช่องมอร์แกน แชนแนล แห่งนี้นะครับบ๊ายบาย